ก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกม Forza Horizon 4 นะครับซึ่งสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปแต่งรถคลิปแรกที่เราจะแต่งกันใน Forza Horizon 4 นะครับซึ่งสำหรับรถที่เราจะมาแต่งกันในวันนี้ก็จะเป็นเจ้า Lamborghini Huracan คันนี้เลยนะครับซึ่งสำหรับคันนี้เนี่ยผมได้แต่งตัวลายรถไปแล้วนะเป็นลาย Nyan Cat น่ารักน่ารักเลยนะครับแล้วก็ตรงตัวล้อเนี่ยผมก็แต่งไปแล้วนะแล้วก็พวกของแต่งภายในพวกเครื่องยนต์ช่วงล่างต่างๆผมก็แต่งไปแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งใหม่กันนะครับโอเคเดี๋ยวไปเริ่มแต่งกันเลยดีกว่านะครับมาที่เมนู Upgrade and Tuning นะครับก่อนจะไปแต่งนะผมขอพูดไว้ก่อนเลยว่าการแต่งรถในคลิปนี้อาจจะมีติดๆขัดๆบ้างนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้มาแต่งรถในเกมนี้เท่าไหร่นะครับพวกเมนูการแต่งรถต่างๆเนี่ยผมอาจจะยังไม่ค่อยชินนะอาจจะมีงงๆบ้างนะครับก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับมาที่เมนูแรกก่อนนะครับอันนี้เป็นเมนู Engine นะครับซึ่งสำหรับเมนู Engine เนี่ยผมรู้สึกว่าผมจะอัปเกรดทุกอย่างไว้สุดหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอไล่ดูนิดนึงนะ รู้สึกว่าผมจะอัปเกรดไว้สุดหมดแล้วนะ อันนี้ก็สุดแล้วนะครับอันนี้วาล์วนะครับสุดแล้วอันนี้เป็น Engine Block นะครับก็อัพแล้วนะครับ อันนี้ก็อัพไปแล้วนะครับเรื่องของ Engine นี้ผมอัพไปหมดแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของอันนี้น่าจะเป็นระบบ Handling นะครับอันนี้ก็จะเป็น Spring and Damper นะครับเป็นพวกโช้คอะไรพวกนี้นะครับก็อันนี้ผมยังใช้ของเดิมอยู่ผมขอเปลี่ยนเป็นแบบไหนดีมีแบบสปอร์ตแบบ race นะครับแล้วก็ rally แบบ drift นะครับผมขอใส่เป็นแบบ race แล้วกันนะแบบตัวแข่งเลยนะครับแล้วก็อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเรียกอันนี้ว่าอะไรนะผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับก็อันนี้ผมยังใส่ของเดิมอยู่ผมก็จะอัพเป็นของแต่งไปเลยนะครับโอเคอันนี้ด้วยนะครับอัพเป็นของแต่งไป แล้วก็อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าคืออะไรเหมือนกันนะครับอ๋อเป็น roll bar นะครับเป็น roll cage ด้านในนะครับอันนี้ผมขอไม่ใส่แล้วกันนะครับผมว่ามาดูเกะกะไปนิดนึง อันนี้เป็นอะไรเอ่ย weight reduction น่าจะเป็นการไล่เบาหรือเปล่านะครับก็เอาใส่เป็นแบบอันสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับโอเคเสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูนี้ต่อมาที่เมนูต่อไปเลยนะครับนี่เป็นคลัตช์นะครับคลัตช์อันนี้ผมอัปเดตไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น transmission นะครับระบบเกียร์อันนี้ผมก็อัปเกรดไปแล้วนะครับ อันนี้ล่ะอันนี้ก็อัปเกรดไปแล้วนะครับ โอเคดีอยู่แล้วนะครับโอเคเราข้ามไปนะครับมาดูกันที่เมนูยางและล้อกันบ้างนะครับโอ้โหมีให้เลือกเยอะเลยนะครับ อันนี้เป็นเมนูยางนะครับที่ผมใส่อยู่เนี่ยก็จะเป็นยางแข่งนะครับที่มีลาย Horizon ด้วยนะครับอยู่ตรงแก้มยางนะครับ ก็ ผมว่าอันนี้ก็สวยสุดแล้วนะครับใส่ไปนี้ไปแล้วกันนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพก็ค่อนข้างที่จะดีด้วยนะครับก็ใส่เป็นตัวนี้ไว้นะครับอันนี้ผมเคยมาแต่งไว้แล้วไงใส่เป็นอันเดิมไว้แล้วครับส่วนนี้ก็จะเป็นยางหน้านะครับขนาดความใหญ่ของยางหน้านะครับซึ่งอันนี้ผมใส่เป็นแบบแต่งอยู่แล้วนะอันนี้ก็ดีอยู่แล้วนะครับ เมนูต่อไปเลยนะครับอันนี้เป็นยางหลังนะครับอันนี้ผมก็อัพไปแล้วนะครับยางหลังก็ข้ามไป อันนี้เป็นตัวล้อแล้วนะครับมาเปลี่ยนล้อกันบ้างดีกว่านะครับล้อเดิมผมว่าผมเบื่อแล้วนะครับขอดูล้อสักแป๊บนึงแล้วกันเนาะอุ้ยล้อแดงนี่ก็สวยนะโอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยนะครับ แต่เราสามารถไปเปลี่ยนสีล้ออีกทีได้นะครับถ้าไม่ถูกใจนะครับ เอาไปล้อตรงไหนดีอ่ะ โหนี่เป็นล้อแบบแนวรถซิ่งรถซิ่งนะ ผมว่าเมนูล้อตรงนี้ผมว่ายังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ผมว่ามาดูเมนูนี้ดีกว่า ผมว่าเมนูนี้น่าจะได้นะครับเดี๋ยวขอเลื่อนดูแป๊บนึงนะ ล้อสวยๆเต็มเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะ ล้อเยอะมากเลยนะครับนี่ล้อ Rotiform นะครับเมื่อกี้นี่มีล้อ OZ ด้วยนะครับล้อโมโม่ เอาเป็นล้อไหนดีอะ HRE นะครับ อุ้ยล้อตัวนี้สวยนะครับเฮ้ยผมชอบเลยผมชอบเลย เอาเป็นล้อตัวนี้แล้วกันนะครับผมโอเคใส่ไป นะครับผม โอเคกดออกมาอันนี้จะเป็นอะไรเอ่ยอันนี้เป็นขนาดของตัวล้อเหรอ อ๋อสามารถขยายล้อได้ครับผมแต่ขยายแล้ว status จะลดลงนิดนึงนะครับแต่ส่วนตัวคิดว่าขยายแล้วมันดูสวยกว่าเดิมอะผมว่าผมยอมให้ status ลดลงดีกว่านะครับผมเน้นสวยไว้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคันนี้นะครับผมโอเคใส่ไป นะครับ แล้วก็ต่อมาที่เมนู Aero and Appearance นะครับผมน่าจะเป็นพวกของแต่งภายนอกนะครับ อ๋ออันนี้จะเป็นส่วนของตัว ด้าน bumper หน้านะครับซึ่งอันนี้ผมใส่เป็นแบบแต่งอยู่แล้วนะครับแบบแต่งก็จะมีขนาดแล้วก็ที่ดึงด้านหน้าเพิ่มขึ้นมานะครับสีแดงๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นหางหลังนะครับเป็นสปอยเลอร์จะมีของ Liberty Walk ด้วยนะครับจะเป็นอันเล็กๆแบบนี้นะครับผมและนี้จะเป็นของแต่งของทาง Forza เองนะครับจะเป็นแบบสปอยเลอร์ยกสูงแบบนี้นะครับซึ่งผมจะใส่เป็น Liberty Walk แล้วกันนะครับเรียบๆดุๆจริงๆ Liberty Walk ก็ไม่เรียบนะ <laughs> นะครับผมโอเคต่อมาที่เมนูนี้นะครับไม่รู้ว่าเมนูอะไรเหมือนกันนะ Engine Swap อ๋อสามารถเปลี่ยนเครื่องได้ครับผม สามารถวางเครื่อง V12 ได้ด้วยนะครับ แต่ผมว่าผมใส่เป็น V10 เหมือนเดิมดีกว่านะคงความเป็น Huracan ไว้นะครับ Huracan ต้องเครื่อง V10 เท่านั้นนะครับผมเครื่อง V12 ผมเดาว่าน่าจะเป็นเครื่องของ Aventador มาใส่นะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับโอเคเราข้ามไปแล้วกันส่วนเมนูนี้ก็จะเป็นอ๋อเป็นเลือกระบบขับเคลื่อนแบบไหนนะครับของเดิมเนี่ยจะเป็นแบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับ all wheel drive นะครับเราสามารถเปลี่ยนเป็น rear wheel drive ได้นะครับเป็นขับเคลื่อนล้อหลังได้นะครับอันนี้ผมขอไม่เปลี่ยนแล้วกันผมขอเป็น all wheel drive เหมือนเดิมแล้วกันเนาะออกตัวจะได้แบบพุ่งๆดีนะครับผมขับเคลื่อน4ล้อนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเรื่องของเทอร์โบนะครับพวกระบบอากาศนะครับของเดิมเนี่ยจะเป็นเครื่อง NA นะครับผมก็จะใส่เป็น twin turbo แล้วกันนะครับผมเพิ่มความซิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของ body kit นะครับผมก็จะมี body kit ของ Liberty Walk ด้วยนะครับผม ว้าวโคตรสวย นะครับผมใช้ได้อยู่นะใช้ได้นะครับใส่เป็น Liberty Walk ไปแล้วกันนะครับแต่รู้สึกว่าใส่แล้วเนี่ย status จะลดลงนะครับเมื่อกี้นี้แต่ไม่เป็นไรนะเรายอมเนี่ยเพื่อความสวยนะครับใส่เป็น Liberty Walk ไปนะครับโอเคเสร็จแล้วนะเมนูนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะน่าจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่เรื่องของสีรถต่างๆกันต่อเลยดีกว่านะครับ โอเค Install Setup ซื้อไป 40,000 กว่าโอเครอ save แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวต่อไปมาดูกันที่เรื่องของเมนูสีกันบ้างดีกว่านะครับเมนูสีมันต้องไปเมนูไหนวะเนี่ยชิบหายแล้วนะครับผมเมนูไหนวะเนี่ยหรือว่าต้องออกมาเมนูนี้ แล้วก็นี่ไง Design and Paint นี่ครับผมเมนูสีนะครับ นี่ paint car นะครับผม yes ลบลายเก่าทิ้งก่อนนะครับ มันถึงจะสามารถเปลี่ยนลายได้นะครับ โอเคนี่ลบลายออกไปแล้วนะครับตัวรถเดิมๆก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับเรามาดูกันที่สีของตัว body ก่อนนะครับเราจะเปลี่ยนสีเป็นสีอะไรดีผมคิดว่าผมจะใส่เป็นสีม่วงไม่ก็สีน้ำเงินนะเอ้ยแต่สีม่วงนี้สวยว่ะเป็นสีม่วงด้านนะครับ เฮ้ยสวยอยู่นะ เฮ้ยสีนี้ก็สวยว่ะสีม่วงด้านแบบนี้นะครับผม หรือจะเป็นโอ้สีดำแบบนี้ก็สวยนะ เออว่ะสีดำก็สวยว่ะ เนี่ยนะครับผม ใช้ได้นะ หรือจะเป็นสีน้ำเงินดีนะผมขอเลือกสีสักแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะ เอ้ยสีน้ำเงินอันนี้ก็สวยนะน้ำเงินเข้ม หรือใช้มันสว่างขึ้นมาหน่อยดี เฮ้ยสีน้ำเงินสวยว่ะนะครับผม มีสีแบบเอฟเฟกต์ด้วยนะมีสีแบบไล่ fade แบบนี้ด้วยนะ สีออกแบบแดงๆเหมือนสีไวน์หน่อยเอ้ยแต่มองบางมุมก็เป็นสีม่วงนะครับสีนี้ สวยว่ะสวยสวยนะครับผมมีสีแบบลายคาร์บอนด้วยนะครับ ว้ามีแบบลายทหารก็มีนะลายพรางเอาเป็นแบบไหนดีอะเอาเป็นลายพรางดีไหมลายพรางก็สวยนะเนี่ยลายพรางแบบเนี้ย นะครับผม หรือจะเป็นสีเขียวนี่ดีเขียวอ่อน นะครับก็สวยไปอีกแบบแต่ผมชอบสีน้ำเงินว่ะ ผมว่าสีน้ำเงินก็ใช้ได้อยู่นะนี่น้ำเงินแบบเนี้ยนะครับหรือจะเป็นเข้มๆแบบนี้ไปเลย นะครับผมว่าเอาเป็นน้ำเงินนี้ดีกว่านะครับโอเคเราใส่เป็นสีน้ำเงินนี้แล้วกัน นะครับแล้วก็อันนี้เป็นสีของฝากระโปรงหน้าเหรอว่าเปลี่ยนสีฝากระโปรงหน้าได้ด้วยนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นสีดำดีไหมหรือจะใส่เป็น นี่ครับผม เป็นฝากระโปรงคาร์บอนไปเลยนะครับคาร์บอนก็ได้นะ คาร์บอนก็สวยอยู่นะครับผมแต่ผมว่า มันจะดูแบบแปลกๆเกินไปนะผมว่าผมขอไม่ใส่ดีกว่านะครับสำหรับสีฝากระโปรงหน้าขอเป็นสีน้ำเงินเหมือนตัวรถเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสีของ กระจกข้างนะครับกระจกมองหลังผมขอใส่เป็นคาร์บอนดีกว่าอันนี้นะครับ เอาเป็น คาร์บอนเงาแล้วกันนะครับโอเคเรียบร้อยแล้วก็สีของสปอยเลอร์หลังสามารถเปลี่ยนได้ด้วยเหรอ รู้สึกว่าจะเปลี่ยนไม่ได้นะ ผมคิดว่ามันน่าจะเปลี่ยนได้เฉพาะสปอยเลอร์ที่เป็นแบบยกสูงนะครับอันนี้เป็นสปอยเลอร์แต่งของ Liberty Walk ซึ่งมันจะเป็นคาร์บอนอยู่แล้ว รู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนสีไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเราข้ามไปดีกว่า นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นสีของตัวล้อนะครับ สีตัวล้อเป็นสีอะไรดีอะผมอยากให้สีมันดูตัดกับสีตัวรถสักนิดนึง นะครับ ผมอยากได้เป็นสีขาวมีไหม อ๋อสีขาวก็สวยนะ ไปดูตัดกับตัวรถดีอะนี่ครับผม ผมชอบนะผมชอบ เออว่ะ นะครับ ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวดูสีอื่นก่อนนะครับ โอ้เป็นคาร์บอนก็สวยนะดูดิ เป็นคาร์บอนก็ใช้ได้นะครับผมหรือใส่เป็นลายก็ได้นะโอ้โหเกมนี้สามารถใส่ลายที่ล้อได้นะครับ สวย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 ลายพรางนะครับผม เอาเป็นสีตัวไหนดีอะแต่ผมชอบสีขาวว่าส่วนตัวผมชอบสีขาวนะ ผมว่าผมใส่เป็นสีขาวดีกว่านะครับให้มันดูตัดกับสีตัวรถนิดนึงนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีของกระจกเหรออ๋อสีกระจกครับผม ขอเป็นกระจกมืดๆหน่อยแล้วกันนะขอความเป็นส่วนตัวนิดนึงนะครับ ประมาณนี้เนาะก็น่าจะหมดแล้วนะสำหรับสีของส่วนต่างๆนะครับตอนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะอู้โคตรสวยเลยนะครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอเคเรา save ก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วแต่จริงๆผมอยากได้ลายด้วย เราจะเพิ่มลายยังไงวะนะครับผม อ๋อนี่ไง Apply Decal ตรงนี้นะครับใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นการเพิ่มลายเข้าไปหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวขอลองดูหน่อยแล้วกันนะครับ อันนี้คืออะไรเอ่ยอ๋อนี่ไงมีลายให้ใส่นะครับขอหาลายLiberty Walk นิดนึงนะมีไหมเนี่ย มีไหมเอ่ยอ๋อนี่มี LB Work นะครับผมลาย Liberty Walk ก็มีอยู่ติดข้างประตูเลยนะครับขอตรง มุมประตูหน่อยแล้วกันนะขอเอียงนิดนึงนะครับแล้วก็เอา move ลงมาตรงนี้นะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วก็เอียงนิดนึงให้มันเข้ากับตัวประตูนิดนึง โอเคลงมาหน่อยโอเคประมาณนี้เนาะ ผมอยากเปลี่ยนสีอะไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนสีตรงไหนอะหรือมันเปลี่ยนสีไม่ได้วะคิดว่าน่าจะเปลี่ยนสีไม่ได้นะโอเคเรากดโอเคไปก่อนนะครับ แล้วก็ ด้านข้างนะประตูอีกฝั่งหนึ่งขอใส่ลาย Liberty Walk เหมือนกันเลยนะครับ LB Work เหมือนกันนะครับ โอเคใส่เป็นลายเดียวกันนะครับ ผมจะพยายามให้เท่ากับข้างเมื่อกี้แล้วกันเนาะ หรือว่ามันมีฟังก์ชัน Copy ว่าแบบ Copy ฝั่งนู้นมาไว้ฝั่งนี้ให้มันเท่ากันนะครับผมเดี๋ยวผมขอออกไปดูนิดนึงนะเผื่อมันมีนะครับ เราสามารถ Copy ได้ไหมอ่ะ อ๋อนี่มี Copy นะครับนี่ Copy ได้แล้วก็เราจะเปลี่ยนมาอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ กด Paste ได้ไหมนี่ไงกด Paste วางอยู่ฝั่งนี้นะครับแต่ว่ามันเอียงคนละฝั่งกันนี่สิ ยังไงดีนะครับ อ๋อมี Mirror to Outer Side นะครับผมโอเคเดี๋ยวเอาใหม่ <laughs> กำลังงงๆผิดๆถูกๆอยู่นะครับเดี๋ยว ตรงนี้กดเข้าไปแล้วก็ Mirror to Outer Side นะครับอย่างนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีลายตรงนี้โอเคได้แล้วได้แล้วเป็นประมาณนี้นะครับผมโอเคใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่เอาลายแค่นี้แล้วกันนะแค่นี้ก็ปวดหัวแล้วเดี๋ยวผมค่อยไปฝึกการสร้างลายนอกรอบอีกทีที่หลังแล้วกันนะครับตอนนี้เราใส่ลายแค่นี้พอนะครับผมเล็กๆแค่นี้เนี่ยสองฝั่ง โอเค save to current car ไป โอเคเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอกดดูตัวรถนิดนึง ว้าวโอ้โหโคตรเฟี้ยวนะครับผมแนวแบบเรียบๆนะครับแต่ว่าของแต่งโหดๆหน่อยนะ Liberty Walk นะครับตัวรถสีน้ำเงินนะครับตัดกับล้อสีขาวนะครับผมเป็นประมาณนี้เนาะลายก็ตามที่เห็นเลยนะครับใส่ไปนิดเดียวพอนะครับ LB Work ด้านข้างประตูทั้งสองฝั่งแค่นี้พอนะครับเรียบๆแบบนี้พอนะครับ ว้าโอเคเดี๋ยวเราไปลองทดสอบวิ่งจริงกันดูเลยดีกว่านะครับว่ามันจะแข่งสู้คนอื่นเขาชนะหรือเปล่านะครับ มากระทิงดุเราพร้อมรบแล้วนะครับ ออกไปด้านนอกนิดนึง มา โอ้โหเสียงนะครับขอเบิ้ลฟังเสียงหน่อยดีกว่า อ๋อ เสียง V10 ครับผม ว้า โอ้โหตอนออกตัวพุ่งมากนะครับ เนื่องด้วยมันเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับ All Wheel Drive นี่ครับเวลาออกตัวนี่จะแบบพุ่งๆหน่อย โอ้โห แป๊บเดียว100แล้วอ่ะ โอ้โหแป๊บเดียว โอ้โห200เลยครับผม โคตรแรง โอ้เบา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 หน่อยเบาหน่อยโอ้โหมีเอนโซขับสวนเราไปนี่ครับผมผมขอไปลองที่สนามไหนดีอะ เอาเป็นสนามนี้แล้วกันนะใกล้ๆบ้านเลยนะครับเดี๋ยวขับไปที่สนามนี้กันนะครับ โอเคไป ขับไปสนามกันสักนิดนึง อืดอืดอืด โอ้โหโคตรแรง วิแรงว่ะเอาเรื่องเอาเรื่อง โอเคเบาเบาเบา โอเค ใช้ได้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  โอ้โหเสียงก็โหดนะครับ เบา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 เดี๋ยวแหกโค้ง
In 400 meters, turn right.
ไปครับ ไปครับ ด้านหน้าโค้ง
Turn right.
โอเคเบาเบาค่อยๆเข้าโค้งนะครับเกมนี้ไม่เหมือน Need for Speed นะครับ โอเคชืบ
You have arrived at your destination.
ถึงสนามแล้วกดเริ่มเลยดีกว่า มา ลองแข่งกันเลยนะครับ Lamborghini Huracan ของเราโอ้โหโคตรสวยเลยมองมุมเนี้ย นี่ครับผมว่าสีน้ำเงินมันตัดกับสีขาวได้ดีนะผมว่าเข้ากับล้อขาวได้ดีนะตัวรถสีน้ำเงิน นะครับมาเริ่มแข่งกันดีกว่านะครับแข่งกับ BMI 8ด้วยนะด้านข้างเรานะครับผม เรื่องของระดับความยากผม setting ไว้ประมาณนี้เนาะ ตามที่เห็นเลยนะครับ โอเคเราเริ่มแข่งกันเลยนะครับ มา เอาไปไปไปโอ้โหโคตรพุ่งนะครับออกตัวโคตรดี ด้วยความที่เป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับ all wheel drive การออกตัวนี้แบบ โคตรดีนะครับผมโอ้เดี๋ยวชนกันมั่วหมดแล้ว <laughs> ชิบหาย มาถึงกูไฟท้ายแตกไปข้างนึงแล้วนี่ครับผมไปครับผมไปโอ้โหโดนชนอีกข้างหนึ่ง ไฟท้ายแตกสองข้างเลยครับแป๊บเดียวโอเคไปครับผมโอเคไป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  จอตูด i8 จอตูด i8 i8 มันขวางผมอะไปครับผมไปครับผม โอ้ที่หนึ่งแม่งนำไปนู่นแล้ว โอเคต้องเบาเบาหน่อยเบาหน่อยโอเคไปครับ ด้านหน้าเป็นเฟอร์รารี่เนี่ยครับ โอเคยังไงครับหลุดลงข้างทาง เบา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 กำแพง <laughs> รถกูนี่ยู่เลยเนี่ย ไปครับผมตอนนี้อยู่ที่3ยังไงครับผม ทำไมด้านหน้ามันแรงกันจังวะลืมเบรก ซัดกำแพงเข้าเต็มๆเลย โอ้โหเต็มๆครับผม โอเคโอเคไปครับผม โดนเฟอร์รารี่แซงมาแล้ว โอเคเบรกหน่อยเบรกหน่อยโอ้สไลด์สไลด์ ไปครับผมรู้สึกว่ากระจกข้างจะหายไปข้างหนึ่งนะครับผมไปครับ เบาเบา โอ้รู้แล้วทำไมมันลื่น นะครับถนนโอ้โหขอย้อนกลับนิดนึงนะ เข้าโค้งได้แย่มากเนี่ยโค้งนี้ ผมรู้แล้วว่าทำไมมันลื่นๆเนี่ยถนนมันเปียกครับผมสังเกตที่พื้นดีๆ มีเอฟเฟกต์น้ำกระจายออกมาเต็มเลยเนี่ยครับเนี่ยเวลาวิ่งดูดิ น้ำเต็มถนนเลย โอ้โหโคตรลื่นบอกเลยว่าโคตรลื่น ขับเคลื่อนสี่ล้อก็ไม่ช่วยอะไรเนี่ยตอนนี้ โอ้โหอย่างลื่น ไปครับผม โอ้โหตอนนี้อยู่แค่ที่3เองอะ ที่2กับที่1แรงมากไปนู่นแล้วนี่ครับ <laughs> ตามไม่ทันกันเลยทีเดียว ไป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  โอ้โหแรงกันจังวะแรงกันจังวะ โอเคเริ่มตามทันเริ่มตามทันตรงนี้เบรกตรงนี้เบรกโค้งโค้ง ค่อยๆเบรกค่อยๆเบรก ชนกำแพงมาหนึ่งที ไปครับผมไปครับผม โอ้สนามจะหมดแล้วอะผมว่าน่าจะได้แค่ที่3ว่ะดูทรงแล้ว ดูจากถนนความลื่นแล้วผมไม่น่าจะเข้าโค้งได้ดีกว่านี้เลย นะครับไปครับผม โอ้โหได้แค่ที่3ว่ะ เข้าเส้นชัยแล้วนี่ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะผมคิดว่าถ้าถนนไม่ลื่นเนี่ยผมว่าน่าจะได้ที่1อยู่นะ แต่ที่3มาก็ไม่เป็นไรนะเล่นขำๆนี่ครับผม โอเคเมื่อกี้ที่1รู้สึกจะเป็นรถของไซเบอร์พังนะครับโคตรแรง นี่ครับ เอามีสุ่มสปินทีหนึ่งเนี่ยครับ จะได้อะไรเอ่ย โอเค ได้กางเกงอะไรมาวะเนี่ย นี่ครับผมกางเกงสีฟ้า โอเคเป็นประมาณนี้นะสำหรับการแข่งเดี๋ยวก่อนจบคลิปผมขอลองขับไปทดสอบตรงถนนตรงยาวตรงนี้ดีกว่านะนี่ถนนเส้นนี้เลยนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มขับกันตรงนี้นะครับแล้วก็จะขับตรงยาวไปถึงสุดตรงนี้นะครับแล้วก็จะปิดคลิปกันนะครับเดี๋ยวขอขับมาตรงนี้ก่อนนะจุดตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค กลับรถนิด นึงเนาะ
Turn around
โอ้ฝนมันตกนะ
when it is safe to do so.
ครับถนนมันก็จะค่อนข้างลื่นนิดนึง โอเคไปครับผม โอ้โห เอาวะเอาวะ โอเค โอเคไปครับไปครับเบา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 เกือบชน ก็แรงใช้ได้อยู่นะคันนี้ อันนี้ขนาดยังไม่ได้จูนนะ แค่ใส่ของแต่งอย่างเดียวเนี่ยครับ เกมนี้ถ้าใครจูนรถเก่งๆเนี่ยสามารถจูนให้มันแรงขึ้นได้เยอะเลยนะครับแต่บอกเลยว่าเกมนี้จูนยากมาก ต้องเก่งจริงๆถึงจะจูนได้นะครับผม แล้วก็ตอนนี้ถนนลื่นมากนะครับ ขับเลื้อยเป็นงูเลยโอเค โว้รถไถ โอ้โหเกือบชนรถไถนะครับ ไปครับผม เบาเบาเบา โอเค เบาหน่อยครับผมเบาหน่อย
In 400 meters, turn left.
เบา โอเคสไลด์เข้าโค้งไปทีหนึ่งครับ
Turn left.
โอเคโอเค อัตราเร่งผมว่าแรงใช้ได้เลยนะครับคันนี้ หลังจากอัปเกรดมาแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าดีกว่าเดิมๆเยอะนะครับ อัตราเร่งโคตรดีแต่ผมไม่รู้ว่าแรงปลายเนี่ยมันจะ top speed ได้ขนาดไหนนะคันนี้ เอาวะเอาวะเกือบ300แล้วตอนนี้ความเร็วอยู่ที่300กว่าๆยังไงครับผมตรงที่ทางโค้งเบาหน่อย โอเค โอเค
At the roundabout,
เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ top speed กัน ตรงนี้นะครับโอ้ยเบรกเบรกเบรกอยู่ไม่เป็นไรทะลุวงเวียนไปเลย
take the second exit.
นี่ครับผม ไปครับเอาเบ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 าโอเคนี่ครับมา
You have arrived at your destination.
เดี๋ยวเรามาลองทดสอบ วิ่ง top speed ดูนะดูว่า top speed มันจะได้ประมาณไหนเนาะมีผู้เล่นออนไลน์มาจอยข้างเราด้วยนะ เดี๋ยวเราจะลองแข่งกับ 599 XX คันนี้กันนะครับ เอาว่ะเราออกตัว กินว่ะ สู้มันไม่ได้นะครับผมคันนั้นมันเร็วกว่านี่ครับผมไปนู่นแล้วนะครับไม่เป็นไรเราสนใจที่ top speed คันของเรานะครับดูซิว่าคันเราเนี่ยจะ top speed ได้ขนาดไหนนะ ตอนนี้ไปที่290แล้วนะครับ300ไปแล้ว ยังไงครับผมยังไงความเร็วยังขึ้นเรื่อยๆยังขึ้นเรื่อยๆ320แล้ว300 330แล้ว 340โอ้ยโคตรแรง350 60ครับผม ถึง370ไหม370ครับผม โอ้ยเอาเรื่องอยู่เอ้ยรถ ขอย้อน เดี๋ยว top speed เราเสียเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้รถมันเลี้ยวตัดหน้าเราพอดี เดี๋ยวจะดูความเร็ว top speed จริงนะ374 376เอาว่ะเอาว่ะ ถึง380ไหม เมื่อกี้เห็น379อยู่นะครับ ตรงนี้ทางโค้งเยอะ ว้าวไม่เป็นไรเร่งต่อนะครับความเร็วตกมาอยู่ที่300น่าจะประมาณ380แหละนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ380เนี่ยครับตอนนี้ความเร็วตกมาอยู่340แล้ว แหกโค้งเมื่อกี้ไปทีนึง นี่ครับผม โอเคน่าจะขึ้นไม่ได้ถึงเมื่อกี้แล้วนะครับ เมื่อกี้น่าจะเต็มที่แล้วนะครับเพราะว่าถนนมันค่อนข้างที่โค้งไปโค้งมานิดนึง นะครับ โอเคตรงนี้เราแหกวงเวียนแล้ว โอ้ ลอยไปครับโอ้โหโคตรโหด ว้าวรถ โอเคไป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  โอเคพอครับผ่อนคันเร่ง โอ้โหเสียงเชนเกียร์ลงนี่ก็เพราะอยู่เหมือนกันเนี่ย โอเคเป็นประมาณนี้นะสำหรับเจ้า Lamborghini Huracan กับชุดแต่ง Liberty Walk คันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แหละมาแต่งรถให้ดูแล้วก็มาแข่งให้ดูแล้วก็ทดสอบความเร็ว top speed ก็ตามที่เห็นเลยนะสำหรับเจ้ารถคันนี้นะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า